วันนี้สมศรีไปทำงานมา มาถึงได้ก้านบอนน่ะ ถ้าเป็นคนไทยเป็นก็ฮ้องก้านบอนจิก่อ แต่เป็นประเทศนี้เป็นฮ้องก้านคาบาบาของของเดนมาร์ก สมศรีก็จะยะเค้กใส่ก้านบอนนี่นะ เอาคนไทยกันแล้วกันนะ คนไทยเป็นก็ฮ้องบอนนี่เนาะ ก้านสีแดงๆอ่ะ สมศรีเอามาจากที่ทำงาน ที่สีกระตวงแป้งนะคะ ใส่แป้ง ใส่ผงฟู ใส่เบกกิ้งโซดา วันนี้ไปทำงานวันแรก อีทปะโท <laughs> หยุดมาสิบวันนะ วันนี้ไปทำงานไม่ให้อีทหรอ เอ้ย อายุก็หนักขึ้นมาแล้วเนาะ สังขารมันไม่เที่ยงแล้วเนาะ นี่สมศรีก็จะใส่น้ำตาลกับไข่ลงไป วันนี้สมศรีจะมาย่างเค้กนะคะ แล้วก็ตวงทุกอย่างแล้วเรียบร้อย สมศรีก็จะมาเอาก้าน เอา เอาก้า เอาอันอย่างนี้ เอาเยื่อ แล้วก็ล้างหั่นก้านบุกก่อน ก้านบอนก่อนเนาะ ประเทศเดนมาร์กเขาฮ้องคาบาบาย ก้านอันนี้เอาไปตำนะ ตำเหมือนยมเลย เหมือนยม ยมชัดๆเลยล่ะ นี่สมศรีมีสามก้าน สมศรีจะเอาไปตำก้านหนึ่ง อันนี้สมศรีก็จะหั่นใส่เค้กนะคะ สมศรีกินกับใส่เค้กเนี่ยเค้กลำบะโท อันเนี้ย มันจะออกส้มๆหน่อย มันเหมาะอ่ะ มันลำ ไอ้ยังเคยกินกะ มากินแค่เนี้ย <laughs> แต่ก่อนอยู่เมืองไทยสมศรีเป็นคนที่ทำกับข้าวมันจ้างเนี่ยอย่างกำจ้าง พอมามีผัวฝรั่งเนี่ย มันต้องมายากยากกินคนเดียว มันต้องอย่างคนเดียวอะเนาะ สิใส่ถ้วยน้อยหั่นสมศรีจะเอาไว้ต่ำนะ สมศรีจะติดในใสเนี่ยอย่างแรกจะล้าง อันนี้สมศรีจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เพื่อมันยม สมศรีจะแบ่งไว้สองส่วนเห็นปะ เห็นส่วนหนึ่งสมศรีจะไปตำ อันนั้นใส่ผงแอลมอนด์ลงไปให้มันหอม อันนี้สมศรีจะไว้ใส่เค้ก แต่ก่อนสมศรีเป็นคนที่ทำกับข้าวมันจ้างเลย พอเมืองไทยไอ้อย่างก็ซื้อได้จ้ะก็ แต่มาอยู่เมืองนอกมันซื้อไม่ได้นะจ๊ะ ต้องทำกินเอง ทุกอย่างต้องหัด ต้องเรียน ต้องหากินเอง นี่สมศรีก็ปั่นไข่กับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ให้มันขึ้นฟูจะอี้แหละ เสร็จแล้วสมศรีก็จะใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งลงไป กลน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 ให้มันเข้ากัน แป้งต้องแบ่งใส่สองข้างนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตรถามได้นะคะ ไอ้หยังจ้างก็ต้องมาเป็นแค่นี้แหละ พออยู่เมืองนอกต้องทำกินเอง ชีวิตเมืองนอก เอ้ย ทุกอย่างต้องเรียนรู้ แล้วก็ใส่คาบาบาลงไปค่ะ ก้านบอนที่เราหั่นตะกี้นั่นแหละ สมศรีก็จะใส่ลงไป กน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  แล้วก็ใส่ในพิมพ์เค้กนะคะ สมศรีก็จะไปเข้าตู้อบ สี่สิบนาที สูตรก็เหมือนเค้กแอปเปิลเลย เหมือนกับเค้กแอปเปิลนั่นแหละ แต่ไฟเนี่ยเป็นเนาะ สมศรีก็ไปใส่ในตู้อบ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ามันจะลำหรือไม่ลำ นี่ค่ะ เสร็จเสร็จแล้ว ฟูมาก น่ากินก็ เสร็จแล้ว ลำขนาดคุณสามีชอบกินเค้กอันเนี้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวสมศรีก็จะไปตำคาบาบาต่อ <laughs> ที่จะตำเมื่อพอเด้อ อันนี้สมศรีก็มาตำต่อนะคะ สมศรีจะกินกับข้าว ใส่พริกแห้งก็หอม อันนี้ใส่คาบาบาลงไป ก้านบอนตะกี้น่ะ มันต้องใส่ส้ม ต้องใส่อย่างไร เพราะว่ามันส้มอยู่แล้ว อันเนี้ยเขาเอา ถ้าเอาไปแกงส้มคือมันต้องใส่น้ำตาล มันต้องใส่มะขามเลยน่ะ มันส้มน่ะอันเนี้ย สมศรีก็ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลเห็นน้อย แล้วก็ใส่ห้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมเสร็จเรียบร้อย มา ตอนนี้สมศรีก็จะอุ่นข้าว มีแคบหมู มีข้าวนึ่ง มีปลาทูทอดตะวา มาจิ้มกันเลยค่ะ อร่อยไม่อร่อย มันล้ำนะ มากินด้วยกันเจ้า สมศรีก็จะไปกินข้าวกันเด้อ คลิปนี้สมศรีก็ขอจบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า กดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ